สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ แบบนี้นะ หลายคนบอกว่ากดติดตามแล้วแล้วก็เป็นรูปกระดิ่งแล้ว แต่ยังไม่พอค่ะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่รูปกระดิ่งตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าของใครเป็นแบบนี้อยู่นะ ถ้าใครที่ติดตามช่อง Natcha Channel แล้วเป็นแบบนี้อยู่นะคะ ขึ้นว่าติดตามแล้ว และเป็นรูปกระดิ่งแบบนี้ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่กระดิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นจะขึ้นกระดิ่งสามอันแบบนี้มา ให้คลิกเข้าไปที่กระดิ่งอันบนสุดนะคะ ให้เป็นรูปสีน้ำเงินแบบนี้นะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ติดตามแล้วและเป็นรูปกระดิ่งแบบนี้ค่ะ แปลว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายอัพขึ้นมา ก็จะเห็นนะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆไป โดยเฉพาะคลิปที่อัพเกี่ยวกับเรื่องของโครงการคนละครึ่งค่ะ ที่จะต้องตามดูทุกคลิป เพื่อจะได้คำตอบหรือว่าได้บริบทความหมายโดยรวมของโครงการทั้งหมด จะได้รู้ทั้งหมดของโครงการนะคะ ว่ารายละเอียดแต่ละเรื่องเขามีอะไรบ้าง จะได้ไม่พลาดโครงการดีๆแบบนี้ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้จะแบ่งปันวิธีค้นหาร้านค้าโครงการคนละครึ่งค่ะ ที่มีเพื่อนๆของเราสอบถามเข้ามานะคะ คุณศิริวัฒน์ถามมาว่า หารายชื่อร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการยังไงครับอ่า ส่วนอีกคนนึงก็ถามมาเช่นเดียวกันค่ะ ถามว่าเช็คร้านค้าที่มีแอปถุงเงินยังไงคะ ก็หมายความเดียวกันนั่นแหละค่ะ ก็คือวิธีการที่เราจะค้นหาร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อเราจะไปดูเอาไว้ก่อนว่าเล็งเอาไว้ก่อนว่าเราจะไปซื้อสินค้าร้านไหนในพื้นที่จังหวัดที่เราจะใช้ ซึ่งสามารถใช้ได้ทุกจังหวัดไม่ได้มีข้อยกเว้นนะคะ อ่า โอเคเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยสดๆตรงนี้ค่ะ เข้าเว็บคนละครึ่ง ดอท คอม นะคะเข้าเว็บเบราว์เซอร์ที่เราใช้งานเป็นแอปเบราว์เซอร์นะ แล้วแต่ว่าใครใช้แอปอะไรอยู่นะคะ ของฝ้ายใช้แอป Chrome ค่ะ ฝ้ายก็จะเข้าไปที่ Chrome เพื่อที่จะไปที่เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะค้นหาคำว่าคนละครึ่ง ดอท คอม ในช่องข้างบนนี้ได้เลย แต่สำหรับฝ้ายพิมพ์แค่คำว่าคนก็ขึ้นมาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องพิมพ์ให้จบค่ะ แค่กดจากตรงนี้ได้เลย ลิงก์แรกขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็กดจากลิงก์คนละครึ่ง ดอท คอม ตรงนี้ได้เลยค่ะ อันแรกเลย ก็ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมคะ เมื่อขึ้นมาแล้วให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลยค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเห็นไหมคะ สีเหลืองๆตรงนี้ นี่ฟังก์ชันนี้ค่ะ ค้นหาร้านค้าและร้านอาหาร ก็คลิกเข้าไป จากนั้นก็จะขึ้นมาที่หน้านี้ให้เราคลิกที่เครื่องหมายสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ ช่องแรกเลยเขียนว่าสถานที่ทั้งหมดก็จะเป็นจังหวัดต่างๆในประเทศไทยนั่นเอง เราก็คลิกขึ้นมาแล้วก็เลื่อนลงค่ะ เลื่อนลงเลือกหาจังหวัดสักจังหวัดหนึ่งนะคะ อ่ะ คลิกมาแล้วก็เลื่อนดูค่ะ สมมติว่าเป็นจังหวัดภูเก็ตนะคะ แล้วก็คลิกที่ช่อง ว่างๆช่องที่สองตรงนี้ ค้นหาชื่อร้านอาหารและเครื่องดื่มหรือว่าร้านธงฟ้าต่างๆก็ว่าไป มีทั้งหมด สี่ ประเภทให้เราเลือกค่ะ ร้านอาหารและเครื่องดื่ม ร้านค้าโอท็อป ร้านธงฟ้าแล้วก็สินค้าทั่วไปนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกร้านไหนนะ สมมุติว่าเราจะเลือกร้านสิน ธงฟ้านะคะ แล้วก็คลิกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะโชว์มาทั้งหมดเลย ร้านที่เป็นร้านธงฟ้า ผลการค้นหาร้านธงฟ้าทั้งหมด เห็นไหมคะ มีร้านไหนบ้าง เขาก็จะแจ้งเราไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เราสามารถกดดูทีละร้านได้เลย อ่ะ สมมุติว่าเรา ร้านนี้ ร้านธงฟ้า เห็นไหมคะ ที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะ ร้านวาสนาหวานดี แล้วก็คลิกเข้าไป ที่ร้านนี้เลย เขาก็จะมีข้อมูลของร้านค้าค่ะ เนี่ยค่ะ ซึ่งดูเหมือนว่ายังจะไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะคะ มีแผนที่มีอะไรเสร็จสรรพ แต่ว่ายังไม่ได้มีภาพตรงนี้ขึ้นให้เราได้ได้เห็นข้อมูลของร้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คาดการไว้ว่าอีกไม่นานเกินรอทาง ผู้ดูแลเรื่องเว็บไซต์นี้โดยตรงก็คือธนาคารกรุงไทยก็คงจะปรับปรุงเว็บไซต์ให้สมบูรณ์มากขึ้นนะคะ ส่วนให้รู้ให้เพื่อนๆได้รู้วิธีการเอาไว้ว่าค้นหาร้านค้าที่ตรงไหนนะ แบบนี้นะคะ หรือถ้าเราจะค้นหาอ่ะสมมุติว่าเราจะค้นหาร้าน โอท็อป บ้างเราก็กดไปที่ โอท็อป ค่ะ เท่านี้เองเห็นไหมคะ ผลการค้นหาร้าน โอท็อป ทั้งหมดก็จะขึ้นโชว์ให้เราได้เห็นค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูทีละร้านค้าได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าสมบูรณ์แล้วเนี่ยเขาก็จะโชว์ให้เราได้เห็นข้อมูลร้านค้ามีรูปภาพมีอะไรทั้งหมด แต่ตรงเนี้ยดูเหมือนว่าจะยังไม่มีนะคะ อ่า ก็ไม่เป็นไร คาดว่าไม่เกินวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ซึ่งเป็นวันแรกที่เราจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ ตรงนี้ก็น่าจะเรียบร้อย ข้อมูลตรงนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เวลากรุงไทยเขานิดนึงนะ อย่าเพิ่งตกอกตกใจว่ากดเข้ามาแล้วไม่มีร้านค้าให้ซื้อนะคะ ก็ใจเย็นๆกันละกันนะ อย่างน้อยๆใครที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วก็อุ่นใจเอาไว้ก่อนเลยว่าเราได้ใช้สิทธิ์แน่ๆนะคะ รอแค่เวลาเท่านั้นเองนะ อ่ะสมมุติว่าเราจะเลือกเป็นจังหวัดอื่นเราก็กดได้เลยค่ะ พื้นที่สามเหลี่ยมตรงนี้อ่ะเลือกจังหวัดอื่นๆได้หมดนะคะ ทุกจังหวัดเลย ค่ะ เขาไม่ได้แยกเป็นภาคมาเหมือนของชิมชอบใช้นะ เราก็สามารถเลือกเป็นจังหวัดได้เลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้ค่ะในการค้นหาให้รู้ว่าถ้าจะค้นหาร้านค้าและร้านอาหารก็เข้ามาที่เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นะคะ เว็บไซต์นี้นะ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงข้างล่างเลยค่ะ ปัดขึ้นนะคะ ปัดขึ้นก็คือการเลื่อนลงนั่นเอง เพื่อที่เราจะมาหาฟังก์ชันนี้กดเข้าไปค้นหาร้านค้าร้านอาหารได้เลยนั่นเองค่ะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อ๋อเดี๋ยวขอไปดูนิดนึงว่าตอนนี้มีจำนวนสิทธิ์คงเหลือเท่าไหร่ ขอดูหน่อยนะคะ อ๋อ เหลือ สี่ล้านสี่แสนกว่าแล้วค่ะ แปลว่ามีผู้ลงทะเบียนไปแล้ว สำเร็จไปแล้วกว่า ห้าล้านห้าแสนกว่าคนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังมีเวลาลงทะเบียนไปจนถึง ห้าทุ่มของวันนี้ค่ะ เวลาลงทะเบียนก็คือ หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มของทุกวัน จนกว่าจะเต็มสิทธิ์ สิบ ล้านคนนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ